นะครับตัวตัวทางนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมือชี้นะครับ ตัวนี้เป็นสปีด นะครับ เจ้าสปีดนะครับ ตัวนี้เป็นผีน้อยนะครับ นี่เป็นคู่เกิดกันนะครับ แข้งดีมากนะครับ แข้งดีมากนะครับ มีแนวทางให้ดูนะครับ มีแนวทางตอนคัดนะครับ ตอนคัดให้ดูนะครับ นะครับ พอดี ผมก็จะ แบ่งไปแล้วนะครับ มีคนจองมีคนเอาไปแล้วนะครับ แต่ก็ติดขัดนะครับ ติดขัดที่ว่า พอดีเงินออกแล้วไม่เหลือนะครับ พี่น้องเงินออกแล้วไม่เหลือนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ พี่น้อง คุยกันได้นะครับ แต่ก็ ขอให้บอกเร็วๆนะครับ เผื่อเราจะ ขายออกทันนะครับ เพราะว่าปิดการขายไว้นี่ ส่วนใหญ่นี่นะครับ คนก็จะไม่กลับมาดูอีกนะครับ เพราะว่าเราปิดการขายไปแล้วนะครับ ใครถามก็ปิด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  อ่าทีนี้ เขาก็ไม่เข้าไม่กลับเข้ามาดูอีก ไม่กลับเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ทำให้ทำให้เป็นไก่ค้างสุ่มนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทำให้ ล่าช้านะครับ เสียโอกาสคนอื่นด้วยนะครับ นี่ครับ นะครับ